สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมาออกกำลังกายกันวันนี้มีความสุขมากมีน้องนักวิ่งชมรมพระรามเก้า
เก่าครับเก่า
ชมรมพระรามเก้าเก่ากลุ่มสายวิ่งน่าจะรู้จักน้องเขาดีนะเพราะน้องเขาประเภทวิ่ง10 ชั่วโมงใช่ไหม60-70 กิโลอะไรพวกเนี้ยแล้วฝากความคิดถึงถึงพี่ๆน้องๆในชมรมสะพานพระรามเก้าทุกคนครับพี่รักพี่นกเกียวน้องคิดถึงนะ มีโอกาสได้มาเจอมาทักทายกันนะครับวันนี้น้องอุตส่าห์มาเยี่ยมน้องบอกว่าจะเปลี่ยนแล้วพี่ยอดจะเปลี่ยนมาแนวสร้างกล้ามจริงๆทรงน้องได้เลย มาเรามาเล่นกันให้น้องเล่นก่อนแนวคนใหม่เลยมานะครับ ทีแรกน้องจะสั่งบอกไม่เอาให้มาลองของเองล้อเล็กล้อใหญ่ล้อคู่ น้องเล่นล้อคู่น้องติดใจนี่น้องเล่นได้เล่นเลยเล่นได้เล่นเลยโชว์เลยนี่หลายเซตแล้วเนี่ยจริงๆทำคลิปแล้วเสียงไม่มี
ช้ำช้ำช้ำไปแล้ว
<laughs> ทำไปแล้วทำคลิปไปแล้วเอามาผมเล่นด้วยมาให้กำลังใจกันครับ จริงๆเช้าวันนี้ผมเล่นชุดแขนเนาะเล่นหัวไหล่กับหลังแขนจบแล้วเหลือหน้าแขนพอดีน้องมาหา ก็เลยอัดลูกกลิ้งกันหน่อย เนี่ยครับล้อใหญ่เนี่ยหลายคนถามผมมากคือเวลาเรายืดตัวมันไม่ติดนะครับ ที่เราแข่งแล้วอะ อย่างมาตรฐานอะลงกันสุดแบบเนี้ยแต่ทีนี้เวลาเราอยากจะสุดอีกอะล้อใหญ่อะมันไม่ต้องไปยืดแขนไง ยังไงมันก็ไม่ติดแต่ถ้าเป็นล้อเล็กอะ มันติดปุ๊บเราจะให้สุดเนี่ยมันกลายเป็นเรายืดแขนซึ่งมันจะบาดเจ็บผมก็ ส่วนตัวนะครับสนุกไหมครับ
บินมากครับ
ฟินมากวันนี้มีความสุขมาก
โดนมากครับถ้ายืดหน้าแขนลงไปนี่จะโดนแบบว่า ตรงข้างล่าง
นะถ้าล้อใหญ่เนี่ย
ไม่ต้องเยอะพี่ยอดบอกว่าเอาเท่าที่ได้แต่ให้ถึง ให้โดนเน้นๆดีมากครับ
เน้นดีไหม ลูกกิ้งผมดีไม่ดีต้องถามน้องนะผมนี่ไม่มีหน้าม้ากันนะ
โดนจังมากครับ สายแก่ใจครับดูติดตามพี่ยอดใน YouTube มาสักพักเลยครับที่เล่นได้นี่คือเห็นพี่ยอดสอนน้องๆที่มาเล่นกัน
ผม
ลูกมันใหญ่รู้สึกแบบโดน
เป็นไงผมน่ารักไม่น่ารักต้องถามน้องนะในกลุ่มพระรามเก้านี่จะ ผมเชื่อส่วนใหญ่จะรักผมให้ใจผมมากจริงไหมน้อง
ได้ครับได้พี่ยอดนี่คือสอนมากครับสอนทุกอย่าง แต่ว่าทำตามนะครับต้องใจหน่อยหนึ่งอยู่ที่ใจพี่ยอดบอกประจำอยู่ที่ใจครับอยู่แค่ใจอย่างเดียว
นี่คือเรื่องจริงครับตรงน้องเขาได้นะเขาบอกจะผอมอีกหน่อยบอกไม่ต้องไปผอมแล้ว อัดไขมันเข้ามาปั้นให้กล้ามเนื้อให้ได้ เนาะผมเนี่ยเห็นผมเล่นลูกกลิ้งเห็นผมเล่นเวทเนี่ยไม่คุยนะ ถามดาฟเลยว่าถ้าผมเรื่องวิ่งเนี่ยผมก็ไม่ธรรมดาแต่ไม่ได้เป็นคนนักวิ่งเนาะเราไม่ได้คุยว่าเราเก่ง พวกน้องๆเนี่ยพี่ยอดไปลงสนามวิ่งออกทุนให้ถามดูได้ทุกคนอยากให้ผมไปวิ่งนะแต่ผมไม่ได้รักการวิ่ง ผมวิ่งนี่กิโลละ5 นาทีนะครับถามน้องดูได้7 กิโลเนี่ยผมใช้เวลาไม่เกิน35 นาที
อ่า
แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ได้วิ่งแล้วเพราะคือเราไม่ชอบอ่ะเราพูดได้เลยแต่ตอนนั้นที่วิ่งคืออ้วนมากแล้วผมก็ต้องไปรีดน้ำหนัก นะครับผมถึงบอกว่า ออกกำลังกายหาที่เรารักหาที่เราทำแล้วมันใช่อ่ะ
อ่า
ถ้าที่เราเล่นแล้วมันใช่เท่านั้นแหละเราก็หล่อได้ อย่างผมชอบลูกกลิ้งผมก็ไม่บังคับนะครับใครจะเล่นหรือใครจะไม่เล่นใครจะหาแนวไหนที่สร้างแต่หลายคนถามพี่ยอดสร้างซิกแพคท่าไหนผมก็ลูกกลิ้งตัวเดียวลูกกลิ้งมันได้เยอะ เยอะไหมนะ
เยอะมากครับ
แล้วฝากเลยเจ้าน้องลุงวิทย์กับเจ้าเอฟนะ ซื้อของไป2 วันที่ทำคลิปด้วยกันบอกพี่ยอดสั่งอีก3 ตัวเป็นล้อคู่2ล้อ เอ้ยล้อคู่1ล้อเดี่ยว2เพื่อนชอบ ลุงวิทย์มาเล่นด้วยกันกับพี่เผื่อไปแข่งงานพัทยาอย่างน้องอ่ะลงได้แล้ว เหลือเน้นหลังอีกนิดเดียวเราไปแบบโมเดลช่วงนี้ทิ้งขาไปก่อนมาเน้นช่วงบนด้วยกันเผื่อไปงานพัทยา ว่าจะไปงานพัทยาแต่ไม่มีทรัพย์ ก็เนี่ยเห็นพี่ๆน้องๆบอกพี่ยอดถ้าอยากจะไปแข่งมีงานแข่งบอก เดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันเดี๋ยวช่วยค่าที่พักสักคืนหนึ่งผมก็จะไปแข่งให้แต่ยังไม่ได้สมัครเลยเนาะ ถ้ามีใครบอกว่าพี่ยอดไปแข่งเลยนะผมออกทุนให้ผมไปจริงๆจริงๆพี่น้องหลายคนบอกนะว่าอยากให้พี่ยอดไปแข่งบอกน้องบอกพี่นะครับ นี่แนวคนใหม่แต่จริงๆอย่างน้องเขาแข่งแล้วเอามาผมเล่นอีกเซตหนึ่งเนาะเพราะเดี๋ยวจริงๆแล้วผมจะไม่เล่นเช้าเย็นอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เล่นเล่นกับน้องเขาให้กำลังใจกัน นะครับ เนี่ยลูกกลิ้งมันได้ดีกว่าที่คิดนะครับดูหัวไหล่ดูหลังแขนนะ ถ้าพูดมากอย่าว่ากันเพื่อนเราเน้นคุยกันหน่อยเน้นให้กำลังใจกันผมเชื่อพี่น้องผมทุกคนอ่ะทำได้ วันนี้อย่างเช้าเนี่ยคุยกัน 2-3 คนแล้วก็จำชื่อไม่ได้แต่ถ้าน้องดู YouTube ที่คุยกันระบุมาได้เลยว่าเราคุยกันจริง เหนือสิ่งอื่นใดผมขอบคุณน้องๆพี่ๆนะครับ ที่มั่นใจผมคุยกับผมเรื่องอาหารเรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกายบางคนเป็นนักกีฬานะ 2-3 วันเนี่ยคุยเยอะ และหลายคนเลย2 วันเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะโดยเฉพาะพี่ที่ใช้ภาษาอังกฤษชื่อตัว R นำหน้าเนาะ ไม่ได้คุยกันเดือนได้ วันนี้ส่งรูปมาหล่อแล้วพี่50 กว่าแล้วพี่ยัง แต่หล่อได้อีกเพิ่มได้อีกจัดกันอีกหลายคนนะครับที่เปลี่ยนแปลงมาเยอะส่งคลิปให้ผม ผมมีความสุขมากเลยสิ่งที่พี่ทำได้อะมันใจของพี่มันไม่ใช่ผม ผมว่ามันแค่ให้ได้กำลังใจอย่างเจ้าน้องอู๊ดอะ อู๊ดสุพรรณนะเนอะ cardio อะไรนะ หล่อแล้วครับดูดีแล้วแต่ดีได้อีกนะส่งคลิปให้ผมดูทุกวันที่การเล่นและน้องรักผมมากรักไม่รักการเล่นลูกกลิ้งเปิดคลิปผมดูฟังได้ยินเสียงตลอดขอบใจมากเราจับมือและเรา firm ไปด้วยกันหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นหน้าแขนแล้ว ต้องถามดาว่าพี่ยอดวิ่งใช้ได้ไหม
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวดับ
ไม่เคยกักครับ
จัดการไปนะลองถามดูว่าลูกกลิ้งดีไม่ดีผมไม่ต้องพูดหรอก
โอเคครับพี่
อย่างน้องลุงวิกกับน้องเอฟอะซื้อไป2 วันก็มาอีกอย่างพี่ๆทหารตำรวจหลายๆคนเนาะพี่ก็ ซื้อไปแล้วก็สั่งกันอีกขอบคุณกันมากๆที่เชื่อมั่นผมและเหนือสิ่งอื่นใดพี่ตั้งใจนะอย่าถอดใจกันครับเราค่อยๆเปลี่ยนแปลง1สุขภาพเราดี2สรีระเราเปลี่ยนแน่ถ้าเราตั้งใจผมก็คนธรรมดาเนี่ยอย่างน้องเขาก็คนธรรมดา แต่ไม่นานนะผมเชื่อถ้าตั้งใจนี่เดือนหนึ่งเขาหล่อได้เลยทรงแบบเนี้ย เนาะเดี๋ยวพี่ขอเล่นหน้าแขนก่อน
โอเคขอบคุณพี่ยอดครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเล่นหน้าแขนกันสักคลิป2คลิป
จัดไป
นะครับเราเน้นชวนกันออกกำลังกายนะนี่ก็หน้าแขนแนวผมนะครับ มาวันนี้เน้นคุยกัน มืดแบบพี่ป๊อป
มืดอยู่
มืดไหม
เนี่ยได้
มานี่ก็แนวผมนะเพื่อนเนาะ ถูกผิดเราไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นน้ำหนักเยอะนะ เราช่วยกันออกกำลังกายนะครับเพื่อนอย่าคิดว่าสอนกันเนอะเนี่ยอย่างน้อยๆใครดูอยู่ถ้ามีเวลามาจัดเลยเหลือเดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วเย็นไปจัดการออกกำลังกาย เนี่ย ผมก็เล่นแนวแบบนี้นะครับแต่ถามว่า ถูกผิดผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือแค่เนี้ยนะผมก็ไม่เคยกำหนดจำนวนทีต่อเซตต่ออะไรเนาะแต่ผมก็มีเป้าหมาย หลายคนพี่ยอดเล่นหน้าแขนยังไงอย่างลูกเนี้ย13 กิโล 13 กิโลนิดๆและปกติจะเล่นก็ 13-14 กิโลที่ยืนพื้นหน้าแขนนะครับแต่บางครั้งผมก็เล่นแค่6 กิโล9 กิโลเองนะ แต่มันก็ คนละแบบอะถ้าเวลาผมเล่น6 กิโลเนี่ย ผมก็จะไม่โฟกัสแบบนี้นะเวลาผมเล่น6 กิโลผมก็จะเล่นแบบเนี้ย หรือผมจะแบบเนี้ย แต่ผมอะจะอัดให้หมด นะครับอัดให้ปวดคือเป็นบางวันนะที่ผมจะมีเปลี่ยนเล่นน้ำหนักเบาๆอ่ะ แต่ผมไม่กำหนดจำนวนทีเนาะแต่ละเซตผมจะอัดให้หมดแต่ถ้าน้ำหนักที่เราพอไหวที่เราพอได้ผมก็จะเล่นการโฟกัสเอา คือแบบการเล่นของผมก็คือแบบเนี้ยครับ แต่ถามว่าอย่างเนี้ยถ้าจะมาเล่นแบบเนี้ย ผมไม่เอา เนาะถ้าผมเล่นน้ำหนักมันเยอะแบบเนี้ยผมก็ ถูกผิดผมไม่รู้นะ อุ้ย มาเพื่อนๆออกกำลังกายกันนะครับพี่ป๊อกได้10 นาทียัง
9 นาที
9 นาที ก่อนจบอะอย่าว่าเลย ดูโฆษณาให้ผมนิดนึงเผื่อผมจะมีรายได้ จาก YouTube บ้างนะพี่ๆน้องๆเนาะ ช่วยกันเผื่อชีวิตมันจะได้เปลี่ยนอาชีพได้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดจับมือผมแล้วเรา firm ไปด้วยกันทุกคนทำได้ ขอให้เราเชื่อมั่นใจตัวเองหลายคน พี่ยอดเป็นไอดอล พี่ยอด FC ผม FC พี่ยอดอย่ามองผมแค่ FC หรือไอดอล จงตั้งใจทำผมเชื่อทุกคนทำได้เปลี่ยนแปลงได้แน่ธรรมชาติเราสร้างได้ครับ เนาะเนี่ยเอาโชว์หลังนิดนึง เดี๋ยวจะว่าอุ้ยจะไปพัทยาแล้วหลังยังไม่มีอะไรไม่เอาแต่ก็ยังไม่ได้สมัครนะบอกเลยไม่มีทุนถ้าใครเอ่ยมาพี่ยอดน้องยอดเดี๋ยวออกทุนให้ แข่งเลยพี่อยากเห็นบ้านๆขึ้นเวที บอกจะไปให้นะครับก็ได้แค่เนี้ยอย่าคิดว่าโชว์คิดว่าให้กำลังใจกันเพราะผมเชื่อพี่น้องผมทำได้หลายคนเปลี่ยนแปลงกันได้เยอะแล้ว ขอบคุณกันมากๆนะครับพี่ๆน้องๆที่ให้กำลังใจผม ให้กำลังใจต่อไปเนาะ เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราคือพี่น้องนะครับ สวัสดีครับผม